Thailand News และ Twitter at radio news พี อาร์ ดี จบข่าว จิตตินันท์ตั้งประเสริฐ อ่าน รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ต่อไปรับฟังรายงานสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากสภาวะอากาศตามภูมิภาคต่างๆเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกามีดังนี้ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขลาตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนและปานกลางที่อำเภอคีรีรัตน์นิคม อำเภอบ้านนาสาร อำเภอเคียนซา อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอพรหมคีรี อำเภอร่อนพิบูล อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอทุ่งสง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ อำเภอห้วยยอด อำเภอนายง อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง อำเภอคลองหอยโข่ง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา อำเภอหนองจิก อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี อำเภอทานโต จังหวัดยะลา อำเภอศรีสาคร อำเภอระแงะ อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส สำหรับที่จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูลมีฝนทั้งจังหวัดและในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน แนวโน้มความแรงและพื้นที่ของฝนเพิ่มขึ้นและเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนและปานกลางที่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอคลองท่อม อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ อำเภอปะเหลียน จังหวัดพัทลุง อำเภอป่าพยอม อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง อำเภอทุ่งว่า อำเภอมะนัง อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล อำเภอรัตภูมิ อำเภอจะนะ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา อำเภอเบตง จังหวัดยะลา และในอ่าวไทย แนวโน้มความแรงและพื้นที่ของฝนเพิ่มขึ้นและเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกจังหวัดภูเก็ต ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนในทะเลอันดามันด้านทิศตะวันตกของจังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา แนวโน้มความแรงและพื้นที่ของฝนลดลงและเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลการวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสที่จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิ สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จังหวัดสกลนคร อุณหภูมิ สามสิบสองจุดหก องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จังหวัดระยอง อุณหภูมิ สามสิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จังหวัดชุมพร อุณหภูมิ สามสิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พยากรณ์อากาศ การคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ จะมีคลื่นอากาศในกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหมอกในตอนเช้าประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุม